วิธีสังเกตดวงคนตายโหงจะมีดวงตาลักษณะแบบนี้ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ คุณคงเคยไปงานศพคนตายเพราะอุบัติเหตุ แล้วเคยสงสัยไหมว่าทำไมต้องสวดอภิธรรมแค่คืนเดียว ต้องรีบเผาศพ การตายเพราะอุบัติเหตุเรียกว่าตายโหง คือการตายแบบทันทีทันใด ชนิดที่ว่าเจ้าตัวบางคนยังไม่รู้มาก่อน และทำใจไม่ได้ที่จะต้องจากโลกนี้ไป แน่นอนว่าคติความเชื่อคนโบราณมีการปฏิบัติกับศพที่ตายโหงอย่างไร ข่าวการตายเพราะอุบัติเหตุมีเกือบทุกวัน เพราะสื่อสังคมทุกวันนี้มีการแข่งขันรุนแรง แต่ละสำนักจะเสนอข่าวสารรวดเร็ว รวมทั้งโลกโซเชียลมีเดีย วางใกล้มือ ง่ายกับการรับรู้ข่าวสารเรื่องการตาย ซึ่งการตายโหงผู้ตายบางราย ไม่ทราบว่าวิญญาณตนได้ออกจากร่างไปแล้วทำใจจะจากคนรักและคนในครอบครัวไม่ได้ ยึดติดกับคำว่าเมื่อชั่วโมงที่แล้วยังเป็นคนอยู่เลย ตอนนี้กลายเป็นศพเสียแล้ว บางรายพยายามจะเข้าร่างเดิม วิญญาณล่องลอยอยู่ใกล้ๆคนรักและคนในครอบครัว การตายโหงเป็นการตายที่ผู้ตายจบชีวิตก่อนวัยอันควร บางครั้งแสดงเหตุการณ์ที่ทำให้คนใกล้ชิดเกิดความหวาดกลัว หรือที่เรียกว่าเฮี้ยนการตายแบบผูกคอตาย โดนฆาตกรรม จมน้ำตาย จัดว่าเป็นการตายโหงเช่นกัน การตายลักษณะตายโหง จิตผู้ตายจะเกิดอารมณ์กลัว และตกใจเป็นอารมณ์สุดท้าย เป็นอารมณ์ที่ทรมาน เหตุนี้เองคนโบราณสอนว่า สวดอภิธรรมคืนเดียว จะต้องรีบทำพิธีเผาศพในวันรุ่งขึ้น เหตุผลหนึ่งที่คนโบราณอ้างว่าจะต้องทำพิธีเผาศพเร็ว เพราะศพที่ตายโหงส่วนใหญ่จะตายโดยอุบัติเหตุ ร่างกายผู้ตายมีความน่าสะพรึงกลัว มีเลือดออกมามาก สมัยก่อนไม่มีการแต่งศพ ศพอาจจะเน่าเร็ว ส่งกลิ่น ทำให้แมลงปีกแข็ง สัตว์กัดแทะ และแมวดำชอบมาใกล้ ยากแก่การดูแล และอุบายไม่ให้ญาติพี่น้องเกิดความเสียใจนานนักเพราะการจากไปกระทันหันก่อนวัยอันควรเป็นเรื่องธรรมดาที่จะทำใจ ควรรีบเผาศพแล้วไปประกอบสัมมาอาชีพตามปกติ คนโบราณเล่าว่าการตายโหง วิญญาณผู้ตายจะไม่ได้ไปไหน วนเวียนอยู่บริเวณนั้น จนกว่าจะมีผู้ที่ตายโหงเกิดที่บริเวณนั้น วิญญาณจะได้ไปสู่สุคติแต่ความเชื่อโบราณแก้ไขโดยพิธีเชิญวิญญาณผู้ตายโหงที่จุดเกิดวิญญาณผู้ตายจะไปสู่สุคติ การปฏิบัติตนแบบมีสติไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตจะแก้ไขปัญหาการตายโหงเป็นอย่างดี และถ้าหากพูดถึงลักษณะตามความเชื่อของสินแสและคนสมัยโบราณ ผู้ที่มีดวงตายโหงจะมีลักษณะดังนี้ คือตาขาวสามด้าน ตาลอยจะมีความหมายตามโง่เฮง คือในชีวิตจะต้องเจออุบัติเหตุใหญ่ หรือจุดหักเหใหญ่ๆในชีวิต หรือเหตุการณ์ที่เกือบเอาชีวิตไม่รอด และถ้าไม่มีอวัยวะอื่นที่ดีมาช่วยก็มีสิทธิ์ที่จะตายโหง โดยที่ตาลอยนั้นถือเป็นตาที่ร้ายแรงตามหลักโง่เฮง ลักษณะลูกตาแบบนี้เคยพบเห็นอยู่หลายคน มองเผินๆเหมือนตาลอย เพราะเปลือกตาหย่อนมาปิดตาดำ เกือบครึ่งลูกตาดำ บางคนก็ปิดครึ่งลูกตาดำเลย บางก็บอกว่าเป็นตาเบลอ หรือตาเหมือนคนง่วงตลอดเวลา ตาแบบนี้จุดสังเกตที่สำคัญ คือตาขาวอยู่ด้านล่าง และด้านข้างทั้งสอง รวมเป็นสามด้าน หนังตาจะหย่อนลงมาปิดตาดำมากน้อยแค่ไหน ยังไม่ใช่ประเด็นสำคัญมาก เอาตาขาวสามด้านเป็นหลัก ตามตำราสรุปว่าเป็นตาขาวมากกว่าตาดำ ลักษณะแบบนี้ต้องหมั่นทำบุญทำทานเยอะๆตลอดชีวิต เพราะกรรมเก่าตามติดมาเยอะ ตำราเก่าแก่ระบุไว้ว่าอายุสั้น แต่ถ้าหากว่าหมั่นทำบุญทำทานบ่อยๆตลอดชีวิต อยู่ในศีลในธรรม กตัญญูกับบิดามารดา ผู้มีพระคุณ โง่เฮงก็เปลี่ยนได้ แต่ต้องเข้มแข็ง ทำไปตลอดชีวิต มิใช่ทำประเดี๋ยวประดาว ทำเฉพาะวันสำคัญ โง่เฮงตาขาวเยอะ เป็นโง่เฮงที่ต้องทำมากกว่าคนปกติเป็นร้อยเท่า ใครที่มีเพื่อนลักษณะแบบนี้ก็ต้องหมั่นช่วยดูแล เพราะเขาอาจจะหาม ไม่เกรงกลัวอะไร ขับรถขับราก็กล้าบ้าบินเกินเหตุ ไม่คิดหรอกว่าจะเป็นอะไรไหม คนที่อยู่ข้างหลังจะคิดอย่างไร พ่อแม่จะหนักใจไหม ไม่คิด ฉะนั้นมีเพื่อนเช่นนี้ ต้องห้าม ต้องทัก จะโกรธกันก็ต้องยอม เป็นพ่อแม่ก็อย่าตามใจมากด้วย โง่เฮงตาขาวสามส่วนแบบนี้ไม่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับทำอะไรที่จะก่ออุบัติเหตุได้ง่ายๆ จะห้ามไม่ให้ขับรถเลย หลายคนก็อาจจะบอกว่าเกินไป เพราะหน้าที่การงานชีวิตประจำวันอาจมีความจำเป็น ฉะนั้นคนรอบข้างก็หมั่นดูแล รักที่จะให้อยู่กันไปแบบนานๆ ต้องหมั่นทัก หมั่นดูแล เจ้าตัวเองก็ต้องหมั่นทำบุญ จะหักดิบด้วยการเป็นมังสวิรัติเลยก็ได้ หรือจะอยู่ในศีลในธรรมก็ยิ่งอนุโมทนาบุญไปด้วย ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องหมั่นทำบุญส่งให้ถึงลูก ทำขณะที่หายใจนี่แหละ กรรมเก่ามันติดมาเยอะ ต้องละลายให้มันจางลง หรือเบาบางลงบ้าง แต่ไม่หมดนะ เพียงแต่ทำให้มันบางเบาเท่านั้นเอง กรรมมันติดตัวมาตั้งแต่ชาติไหนไม่รู้ ที่จริงตาขาวสามส่วน หลายตำราก็ว่าไว้หลายอย่าง บางข้อมูลก็กล่าวเกินจริง บางแห่งก็กล่าวจนน่ากลัว สรุปก็คือคนตาขาวสามส่วน เจ้าตัวต้องหมั่นทำบุญทำทานให้มากกว่าคนทั่วไป เป็นร้อยเท่า หากคิดว่าตัวเองเป็นคนรักพ่อรักแม่ ก็ต้องรักตัวเองก่อน ดูแลตัวเองให้ดี คิดทำอะไรก็อย่าให้พ่อแม่ลำบากใจ คนที่มีเพื่อนแบบนี้ก็ต้องหมั่นทักหมั่นท้วง ด่าเพื่อนก็ต้องยอม รักเพื่อนก็ต้องยอมให้เพื่อนมีลมหายใจไปนานๆ ส่วนคนที่เป็นพ่อแม่นอกจากจะทำบุญให้ลูกบ่อยๆแล้ว ต้องทักด้วย ดูแลกันอย่างใกล้ชิด ตาโตแล้วโปน ระวังโดนทำร้าย หรือพบอุบัติเหตุ ถ้าไม่ถูกปองร้าย ก็อาจตายโหง หรือบางคนคิดฆ่าตัวตาย หลักของโงเห้งเพศชาย จะให้ความสำคัญกับอวัยวะด้านซ้ายก่อน ตาลอยทางด้านขวาจึงไม่ร้ายแรง เท่าตาลอยด้านซ้าย ดังนั้นถือว่าอิทธิพลของตาลอยที่ร้ายแรงนั้นมีผลอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใบหน้าธาตุไฟ เส้นข้างจมูกไม่สวย หรือโหนกแก้มไม่สวย ต้องอุบัติเหตุ เส้นลายมือขาด ถ้าไม่สมบูรณ์คือเส้นที่ตัดขวาง มีลักษณะที่ไม่คมชัด มีแตก ขาด ห่างออกจากกัน ซึ่งตามความเชื่อที่เราเคยได้ยินกันมานั้น หมายถึงว่าเป็นลายมือของคนที่จะตายโหง สุดท้ายนี้ก็ต้องบอกว่าเรื่องราวที่เราได้นำเสนอนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยค่ะ และถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ